โรงพยาบาลเก่า โรงพยาบาล Gyeongju National Hospital ตั้งอยู่ในเมืองเกียงจู ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในด้านประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง โรงพยาบาลนี้กลับมีเรื่องราวหลอน ที่เต็มไปด้วยวิญญาณและความแปลกประหลาดมากมาย ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียง ในเรื่องของการหลอกหลอนในเกาหลีใต้ โรงพยาบาล Gyeongju National Hospital ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า และมีบทบาทสำคัญในช่วงที่เกาหลีใต้ยังเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มีการให้บริการ แก่ทั้งประชาชนทั่วไปและทหารญี่ปุ่นในช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ามาปกครองเกาหลี ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ญี่ปุ่นเริ่มขยายการปกครองไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย โรงพยาบาลแห่งนี้ จึงมีความเกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้คน ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสงคราม รวมถึงการใช้เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยจากโรคต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น ในช่วงเวลานั้นมีการรายงานว่า ผู้ป่วยหลายรายที่ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลนี้ ไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม เนื่องจากทรัพยากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลน และระบบการรักษาที่ไม่เพียงพอ ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคหรือการบาดเจ็บจำนวนมาก หลายคนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการหลอกหลอน ที่เกิดขึ้นในพื้นที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เรื่องราวหลอนเกี่ยวกับโรงพยาบาล Gyeongju National Hospital เริ่มขึ้นเมื่อ มีนักท่องเที่ยวและผู้ที่เคยไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลในช่วงเวลากลางคืนหลายคน รายงานว่าได้ยินเสียงแปลกๆที่มาจากอาคารเก่าๆภายในโรงพยาบาล เช่น เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ เสียงเหยียบพื้น เสียงกรงเล็บ หรือการเคลื่อนไหวของบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น แม้ในบางครั้งจะไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น บางคนเล่าว่าพวกเขารู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศ โดยเฉพาะในห้องที่เคยใช้เป็นห้องพักของผู้ป่วย ในช่วงเวลาที่โรงพยาบาลยังเปิดให้บริการ บางครั้งพวกเขาก็ได้ยินเสียงของผู้ป่วยที่เคยร้องขอความช่วยเหลือก่อนที่จะเสียชีวิต ซึ่งเป็นเสียงที่ทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกถึงความเศร้าและความทรมานอย่างยิ่ง เรื่องราวที่น่าสยดสยองที่สุดเกี่ยวกับโรงพยาบาล คือ การพบเห็นวิญญาณของผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากการรักษาที่ไม่สมบูรณ์ หรือการถูกละเลยจากการดูแลที่ไม่ดี ผู้ที่ไปเยือนโรงพยาบาลในช่วงเวลาค่ำคืนรายงานว่า เคยเห็นภาพของคนป่วยที่นอนอยู่บนเตียง และมีท่าทางเหมือนกำลังทรมาน พวกเขาบางคนเห็นผู้หญิงในชุดผ้าห่มขาว นั่งอยู่ที่ขอบเตียงของผู้ป่วย หรือเห็นชายแก่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ในห้องที่เคยเป็นห้องพักผู้ป่วย แต่ทว่า ผู้หญิงและชายเหล่านั้นกลับหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อผู้ชมเหล่านั้นหันไปมอง หนึ่งในนักท่องเที่ยวที่มาเยือนโรงพยาบาลเล่าว่า เขาและเพื่อนๆเดินเข้าไปในอาคารเก่าๆของโรงพยาบาลในคืนหนึ่ง และทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่ห้องหนึ่งในนั้น เขาก็รู้สึกถึงการเย็นเยือกในอากาศ เสียงเหมือนกับเสียงหายใจของคนที่กำลังนอนหลับ ดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง แต่เมื่อเขาหันไปมองเขาก็ไม่เห็นใครอยู่ที่นั่น หลายคนเชื่อว่า ห้องพักของผู้ป่วยในโรงพยาบาลแห่งนี้ คือจุดศูนย์กลางของการหลอกหลอน วิญญาณที่ได้รับการรายงานว่าเห็นบ่อยที่สุดคือ วิญญาณของผู้หญิงที่เคยเสียชีวิตจากโรคภัยต่างๆ หรือจากการถูกละเลยในช่วงที่โรงพยาบาลไม่สามารถให้การรักษาได้เพียงพอ นักท่องเที่ยวที่เคยเดินผ่านห้องพักเหล่านั้นเล่าว่า พวกเขารู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในอากาศ บางครั้งพวกเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครคอยจ้องมองจากห้องมืดๆที่ไม่มีใครอยู่ บางคนถึงกับพูดว่า พวกเขาได้ยินเสียงสะอื้นจากห้องพักผู้ป่วยในช่วงกลางคืน และมีการได้กลิ่นที่เหมือนกับกลิ่นของยา และการทำความสะอาดที่ถูกทิ้งร้าง แม้ว่าจะไม่มีการใช้ห้องเหล่านั้นอีกแล้วก็ตาม นักสำรวจวิญญาณและกลุ่มคนที่สนใจในเรื่องราวหลอนๆ ได้ไปที่โรงพยาบาล Gyeongju NationalHospital เพื่อสำรวจ และบันทึกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ พวกเขาบางคนอ้างว่า ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่ไม่สามารถมองเห็นได้ และบางครั้งพวกเขาก็เห็นภาพของผู้หญิงที่สวมเสื้อผ้าเก่าๆ ปรากฏตัวขึ้นจากความมืดในช่วงเวลากลางคืน กลุ่มนักสำรวจบางคนยังได้สัมผัสถึงความเย็น จากสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางคนบอกว่าเมื่อเข้าไปในห้องหนึ่งที่มืดมิด พวกเขารู้สึกเหมือนกับถูกจับจ้องจากบางสิ่ง และไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนมีใครคอยยึดร่างกายของพวกเขาไว้ โรงพยาบาล Gyeongju NationalHospital เป็นสถานที่ที่ถูกปิดใช้งานในปัจจุบันแล้ว แต่ยังคงมีนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจในเรื่องราวหลอนๆ เข้ามาสำรวจสถานที่ในช่วงกลางคืน โดยมีการรายงานว่า ผู้ที่บุกเข้าไปในอาคารที่ถูกปิดตาย จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นภายในอาคาร เช่น การได้ยินเสียงกระทืบเท้า การได้กลิ่นแปลกๆ หรือการสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่คอยตามพวกเขา หนึ่งในผู้ที่เคยไปเยือนสถานที่นี้เล่าว่า เมื่อเข้าไปในห้องที่ถูกปิดตายพวกเขาพบว่า ในห้องนั้นยังคงมีอุปกรณ์การแพทย์ที่เก่าแก่และฝุ่นหนา แม้ว่าโรงพยาบาลจะถูกปิดไปหลายปีแล้ว แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิม โรงพยาบาล Gyeongju National Hospital เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในเกาหลีใต้ที่มีเรื่องราวหลอน และปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ทำให้ผู้คนเชื่อว่า โรงพยาบาลนี้ยังคงเป็นที่พำนักของวิญญาณจากอดีต ที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย และหลอกหลอนผู้ที่ผ่านไปมา